เอาเอาลงไปเมื่อกี้ เฮ้ยลงไปเมื่อกี้เองไป
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยลงไปเมื่อกี้ไปถึงไปถึงยี่สิบวิครับเนี่ยอุ้ย โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับไม่ได้ทำคลิปนานครับวันนี้ พอดีได้ข่าวมาว่า มีคนตกปลากด ปลากดครับ ได้เยอะครับ จะตามไปดูว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับท่านผู้ชมตามมาเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ ถึงปลายแล้ว โอ้รู้สึกว่าเปลี่ยนไม้ใหม่ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาตกตรงนี้ได้ปลาเยอะ พลทหารเขาเนี่ย โอ้นี่ ถ่ายคลิปหน่อยนะ
โอ้แต่ส่วนมากดีว่ะ
<laughs>
จัดไปลาสวน
รถครับโอ้ย
รถหน่อยเร็วรถ
ตกใจไปเลยแบ่งคนละอันแบ่งคนละอัน
อะไรอะอะไร
อ่า
อันนี้เหรอใส่เงี้ยเหรอ
ช่องอะไร
เดี๋ยวนะ
ไปไปไป
นี่ครับเปลี่ยนไม้ใหม่ครับเนี่ย โอ้ ระหว่างตกปลาครับมีเด็กมาด้วยครับมากับพ่อแม่ครับวันนี้ มาดูตกปลากดครับ มาดูไม้นี้จะหมานหรือเปล่า แต่ดูดูอุ้ย ได้ครึ่งถังแล้วเนี่ย นี่ ได้ครึ่งถัง
กล้องอะไรคะดูหน่อย
อันนี้ของ อันนี้ของบีนาบีนาโอ้บีนาก็ได้หลาย บีนาก็ได้หลาย
มันได้กัน
นี่ครับเปลี่ยนไม้ใหม่ครับ
นี่ไง
จากฝั่งนู้นมาย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งครับ พลทหารครับ หลังจากเลิกงานโอ้ได้แล้ วนู่นนู่นนู่นครับมาแล้ว นี่เร็วลบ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  ลบลบลบ
ไปแล้ว
โอ้โหนู่นนู่นเจออีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยอ่ะ โอ้ยนู่นพร้อมกันเลยครับโอ้ยตื่นเต้นเลยเด็กตื่นเต้นเลย
เป็นน้องเอก
นี่นี่
ผมค่อยเข่าดิ
นี่ นี่
งั้นหรอ
นี่ครับมาใหม่ โอ
โอ้
้
อืม
ไม่อายกล้องครับไม่อาย
ไปลูก มา
มันเข้า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ลูก
กำลังสวยครับกำลังสวย
อืม ไซส์กำลังสวยครับโอ้โห
เอาอีกแล้วดิ
ไม่เอา
ไม่ต้องเอามือจกไหม
ได้เลยเดี๋ยวก่อน
อันนี้มันกินไปลึก
เออ
อู้ออกแล้วครับนุ่น
โอ้ยปวดแขนแล้วบัดนี้เบิ่งรถทำได้เอาลง
โอ้ยเมื่อคืนเนาะ
แป๊บเดียว
ใส่เหยื่อครับดูวิธีใส่เหยื่อ
ตัวเล็กมากๆเลย
เหยื่อเมนครับอันนี้เหยื่ออะไรอ่ะเป็นยี่ห้ออะไรเปล่า คือทำเอง
ของ ทำทำเองครับพ่อทำ
ทำ อ๋อทำเอง
เหยื่อ ตะแพครับ
อ๋อ
ตะแพเมืองชุมแพ
กาแฟเมืองชุมแพครับ ทำเหยื่อเองครับ ไม่ใช่เหยื่อมาหอนนะ
มาหอนเลย ตอนนั้นมาหอนดังมากนะตอนนั้น
เออเคยถ่ายมาเหยื่อมาหอนแล้วตอนนั้น
เรา ใช่เหรอ
ใส่
เป็นพื้นไหมล่ะพื้น เอ๊ะ
<laughs> มาอีกคนแล้วครับด้วย
อันนี้อันนี้ไม่เห็นพื้น
นะครับ
โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้ย อีกแล้วโอ้ยแป๊บเดียวครับผมยังไม่ได้ที่เลย โอ้ย
สวัสดีค่ะหน่อย
เออเออครับ
พี่กันลงมาแล้วพี่กันลงมาแล้วพี่กันลงมาแล้วอีกไป
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เมื่อกี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลย ได้ตั้งหลายตัวแล้ว
เอาหลบครับ ครับ
อืม
ไปไปไหนไปนั่นเหรอ
อืมกินพุทรา
แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนี้เยอะเหมือนกัน
ครับ
อืมอันนี้ได้ล่อล่อเลือดป่ะล่อไปแล้ว
มันน่า ครับ
อ๋อ
อ่าระวังนะลูก
นั่น
เอ้ย
แม่นหรอ
มาอีกแล้วครับเนี่ย
ฮะ
แป๊บเดียวครับ
เอาไป
ได้อีกแล้ว โอ้
นี่จะขอออกแค่ออกแค่
เดี๋ยวมันจะเห็นมันเลยมาถึงร่องนี่สะดวกอยู่
นี่นี่ ใส่กำลังนี้ละ อันนี้มาก่อนครับนี่เพิ่งมาทีหลังครับเนี่ยโอ้เกือบสิบตัวแล้ว สิบกว่าตัวแล้วครับ อืม
ไปเลยไปละ
มีวิธีใส่ครับ ไม่ให้โดนมือด้วยนะ หมุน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  เอาเลือดเทแล้ว เทเลือดไปแล้วครับเนี่ย <laughs> สดๆได้ป่ะโอ้ยมาแล้วตัวตัวไม่ใหญ่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ยไซส์กำลังดีครับ นี่ถือว่าไว
ไอ้ดีๆแล้วลงยูทูบได้เลย
อืม <laughs> เอาเลือดมาเทแล้วครับเนี่ย <laughs> เลือดอะไรเนี่ย
เลือดหมูครับเลือดหมู
เลือดหมู โอ้โหใช่ รอครับ
ให้แม่นุช ใช่ เห็นกับพี่น้อง เราที่เมื่อกี้ผมกลับบ้านนี่บักรุ่น รุ่นแปะรุ่นแขนเนาะ
เอาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย อุ้ยที่ตัวใหญ่ครับนี่นี่นี่ โอ้ยเป็นตา
ติดแล้วครับติดแล้ว
เป็นตามันโอ้ยฟัง
เดี๋ยว
ติดแล้ว
ฟังพูดติด
เอ้า
โอ้ย
ติดแล้ว
น่าจะติดปูนละ
นี่ครับ อย่างนี้น่าจะตก ไป พอแต่ขยันตกอยู่แถวติด
แต่คนมันรุ่นเนาะ
โอ้
เป็นรุ่นนี้
โอ้นี่ ลงใหม่ๆ เดี๋ยว ไม่แช่น้ำครับปล่อยให้ แช่ไปก็ตายเหมือนเดิม
มืออื่น มืออื่นนั่นสิ มืออื่นลงน้ำถอยฟันมา พอผู้พันบ่อยู่
ทีมนี้เคยได้ปลาบึกตัวใหญ่มาแล้วครับ <laughs> ไม้ครับ ฝายห้วยโคงช้างครับ คอนสารชัยภูมิครับวันนี้ ทหาร หลังเลิกงานครับตกปลากด เลี้ยงลูกด้วย <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วปลาขยงตอนที่ดีตรงนั้นน่ะ
อืมแม้ไม่ใส่
แน่แน่น้อยๆนะครับปลาขยงเนี่ยตอนดีขนาด
อืม
รุ่นรุ่นเนี่ย ตอนดีจัง ตรงนั้นก็กินแบบนี้ปีที่แล้วผมไปนั่งนั่นแหละโอ้เดี๋ยวย้อนเดี๋ยวกินเดี๋ยวย้อนเดี๋ยวกินต้องเดือดดวงน้อยๆ เดี๋ยวเมียว่าจบตอนนี้ไม่กินข้าวเลย
โอ้ ย้ายครับย้ายแล้ว
ย้ายอีกแล้วครับ
<laughs>
โอ
ย้าย้
มาอีกตัวแล้วทุกคน
โอ้ยมาอีกแล้วอีกตัวแล้วครับ <laughs> โอ้ย
ย้ายหมายมาเลย
เออ
ไม่แน่หรอกอยู่หวังหน้าหรอนี่หวังหน้ามันอยู่หรอ
นี่
ผลงานครับผลงาน
ไม้นี้ครับสี่ห้าตัวแล้วครับ โอ้ นู่น ย้ายไม้ไปทางนู้นแล้วครับ หาที่ใหม่ครับ
หมดตัวแล้วครับไม้นี้
มีนะขนมแน่นะ
ขนมไทย ขนมไทยนะ
ย้ายไม้ครับ เทเลือดแล้วครับเนี่ย โอ้ เอ้ย เอ้ย
อยากเอานี่ขึ้นเนาะ
ไปมื้อนี้ไปมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้เดี๋ยวนี้น่ะ
นะครับ
โอ้
นี่ไปวันนี้มาดูกัน
ฮะ
มันไหนดู
ลงเมือง
ออกอีออกมาพี่
มาแล้วเปลี่ยนไม้ครับไม้แล้ว เปลี่ยนมาไม้ใหม่ก็โดนเลยครับ
ไม่ถึงห้าวิครับ
เอ้ย บอกไปถึงห้าวิครับลงไปก็ได้เลย โอ้ยวันนี้เป็นเป็นวันอะไรไม่รู้ครับ
มีตัวเป็นโดด เลยครับ
อืม บอกว่า วันอื่นไม่เห็นติดเลยวันนี้ ไม่รู้
วันนี้
ปลากินเหยื่อจัง
ยังยังไงไม่ได้
มาแล้วก็ใส่โครง โอ้นี่นี่เหยื่อโครงไก่
โครงไก่ครับเยอะไว้
เหยื่ออ่อยครับเป็นโครงไก่
ครับ
เป็นเป็นเหยื่ออะไรนะ
รับลูกรับเลยรับเลย
เหยื่อ
เหยื่อหมัก
เหยื่อมาของใครนะ
ตะแพ
ตาแพ
ตะแพเมืองชุมแพ
โอ้ตาแพเมืองชุมแพครับ <laughs> โฆษณาหน่อยเหยื่อหมักตาแพเมืองชุมแพครับ เนี่ยธรรมดา วันนั้นผมเคยถ่ายของหมาหอนไปแล้วเหยื่อหมาหอนแต่ไม่ติดดีเท่านี้ครับ เนี่ยครับไม้เป็น น้ำ น้ำที่ไหล บอกว่าหลุด เกือบเต็มถังแล้วครับเนี่ย จะ ดูถังก่อนครับ ดูรอบนี้ครับ เมื่อกี้ไม่ถึง ห้าวิครับได้ครับ โอ้หลุดแล้ว โอ้ยมาแล้วครับนู่น โอ้ ยติด โอ้ยติดติดติด ติดเชือก
ดึงออกไหมครับ
อุ้ย อุ้ย
ดึงเชือกออกไหมแก ดึงเชือกเขาฟังไหมครับน่ะ
โอ้
ครับ
ย <laughs> โชว์ผลงานแล้วโชว์ผลงานแล้ว
เต็มถัง
วันนี้จะเอาเต็มถังครับวันนี้ <laughs> เป้าหมาย
โอ้ คุ้มค่าโค้งไก่แล้ว คือโค้งไก่สี่สิบบาท
โอ้ มาดูรอบนี้ครับ โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยว่าเร็วมากเลย โอ้ย เป็นทั้งหมด ลงยังไม่ถึง สามสิบวิ ได้แล้วอีกตัวหนึ่งโอ้เพิ่งปลดไปเมื่อกี้เอง โอ้นี่ครับเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว
อย่าดีมีใจไปกว่าครึ่งครับ
โอ้ยเสียดาย แล้ว
โอ้
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ยโอ้ยไม่อันนี้ก็ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบวิครับลงไปเมื่อกี้ ได้เลย โอ้ย โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย
มวนปุ๊บ
โอ้ยเฮ้ย
มันเข่าดีกว่าวะ
มา
ไปไปนี้มาอีกแล้ว
ฝั่งนี้เอาอีกแล้ว
ฝั่งนี้ก็ฮาฝั่งนี้ก็ฮา
เอาเดี๋ยวดูกระดูกระดูกระดู จะเร็วขนาดไหน จะดูใครจะได้ก่อน แบตจะหมดแล้วเนี่ย เอาเอาลงไปเมื่อกี้ เฮ้ยลงไปเมื่อกี้เองไป
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย ลงไปเมื่อกี้ไปถึงไปถึงยี่สิบวิครับเนี่ยอุ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ นี่ลงทีหลังครับอันนี้นะลงนานกว่ายังไม่ได้ครับอันนี้ลงไปไม่ถึงยี่สิบวิได้เลย โอ้ ใส่เยอะใส่เยอะ
แบบนี้เมียไม่ด่าแล้ว
เออเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจว่าวันนี้เขาบอก
ไม่ได้ตั้งใจมาครับ
ไม่ได้ตั้งใจมา พอมาเสร็จ
ตั้งใจว่าจะมากินข้าว
อืม เดี๋ยว นี่ไม่ไปยอมไปเอาเบ็ดครับเนี่ย ดู
เดี๋ยวให้กำลังใจไปก่อนครับ พรุ่งนี้เสียโจร อันนี้ต่อให้ก่อน
โอ้ย เอาเอาเอาโอ้หลุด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 
อันนี้รอนาน
ขอดูก็ก่อนเลย ขอดูขอดู แสดงว่าข้างล่างนี่อยู่กันเป็นฝูงเลยนะเนี่ย ถึงได้ลงไปกินเลยอ่ะ เนาะ มาดูหมายครับ นี่ครับ ใช้โครงไก่ล่อครับ เป็นน้ำลง ตกลงเอาอีกแล้วครับนู่นเดินเดินนู่นโอ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยไหวไหว นี่ครับ ตอนนี้ กำลังจะมืดแล้วครับ เริ่มไม่มีแสงแล้ว แต่ไม้ทางนู้นติดเร็วกว่าครับ อีกช่องนึงน่ะ ช่องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ช่องฝั่งนู้นน่ะสามสิบวิก็ได้แล้ว อ๋อมาแล้วแล้วโอ้ยนี่ วันนี้รอนานหน่อยครับรอบนี้ มาดูมาดูฝั่งนี้ เอาอีกแล้ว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  อดจนเหนื่อยครับอดจนเหนื่อย
นี่คนแห่กันมาเต็ม
อดจนเหนื่อย
แม่มาเต็มน้ำปลาบ่มีไปเลย
เดินแห่มาเต็ม
เออ
ไง
แล้วแต่คนนี้มันแล้วแต่จังหวะเนาะ
เออ
จังหวะจังหวะ
อันนี้
งานตรงนั้นของเรา
เออ
แนวมันอยู่ในน้ำเนาะ
ฮะ
อืม
แนวมันอยู่ในน้ำ
เนี่ย
เออ
รู้
มันมันมีได้มีป่านะครับ
อืมอืม
ดูจังหวะ
ปลากดครับ เกือบเต็มถังแล้วครับ
เป็นถังแล้วครับ
โฆษณาหน่อยโฆษณาเหยื่อหน่อย
เหยื่อ พ่อแพรเมืองชุมแพครับ
เออ
สนใจ
ติดต่อ
แอดมินมาได้เลยครับทักแชทมาได้เลยครับ
เออ เอาอีกแล้ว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 โอ้ ตัวใหญ่โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้โล
ตัวใหญ่
ตัวนี้โลไซโล
โอ้โห โอ้ย
แขนเลย
โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากโอ้โหฝั่งนู้นตัวใหญ่โอ้ยโอ้
เฮ้ย
อยากมาหรือใส่วะ
โอ้
นี่
แม่หัวนะ
โอ้เริ่มมีใส่ละ
โอ้
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ไอ้
มีหรอก
ระวังระวังเราเด็กๆระวัง
โอ้ยมันใส่นี่มันน้ำยูเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่ละจุน้องเรือไม่ได้รุ่นนี่ละนี่
โอ้
พี่กันเป็นอะไรรู้จักไหมพี่กันเป็นหัวหน้า
ย
โอเค
โอ
โอ้อ้ย่าให้หมวกพ่อตกพื้นนะ
ย นี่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 
โอ้มีใส่ไงเข้ามาวะ
เออ
โอ้แรงมากแต่ไงอ่ะ
นี่ไซใหญ่
โอ้ตายตายที่ได้ไปเห็นกินของคุณแล้วนี่
นี่นี่
ยิงแรงยิงแรงยิงแรงโอ้
ไซใหญ่มากครับตัวนี้ อืออือ เนี่ยอือ เหลืองเหลืองเฮ้ยไซใหญ่ไซใหญ่ทำไมก็ไซใหญ่ไซใหญ่มาแล้วไซใหญ่มาแล้วไซใหญ่มาแล้ว ไซใหญ่มาโอ้โห ไม่ใช่ไซใหญ่ ไม่ใช่ไซใหญ่ครับโอ้ย
ใจมากครับ
โอ้ยเป็นอย่างนี้ครับ สนุกสนานครับวันนี้ ไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะติดเร็วขนาดนี้ครับ วันนี้ครับมันแล้วแต่วันครับบอก แต่วันนี้ สุดๆครับ เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยครับเนี่ย
หาปลาไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
เออ
โตมา โตมาลูก ลูกจะตกแทนพ่อพ่อนั่งกินเบียร์เรา
เออ ลงไปใหม่ครับลงไปใหม่ก็ดูแบตจะหมดรอบสุดท้ายครับ ตึกนี่ คอยดูครับ แบตผมก็จะหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็ดู อ่าอ่าอ่าดึงแล้ว เอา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  เอา ดูดู
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป อันนี้แหละตกปลาอยู่ครับ
โอ้ดูหลุด
บ้านจ่าเอนี่นะครับ ครับ มาแค่นี้ก่อน ครับครับขอบคุณครับ
เหยื่อหมดครับ ไซใหญ่กำลังมาครับ โอ้ยเลือดเลือด โอ้
ตัวช่วยครับ
เลือดเลือด ตัวใหญ่แล้วครับด้วยมาอีกแล้ว ตัวนี้ตัวน้อยไซส์น้อยครับไม่ไซส์ใหญ่เหมือนเมื่อกี้
เป็นมาเริ่มมีไซส์ครับ
มาทีหลังก็เกือบครึ่งถังแล้วครับ ถ้ามาพร้อมกันสงสัยสองถังเลยอ่ะ
กินเลือกเลย แต่มันกินเรื่องของมือ มือจ้ะ
อ่า
ได้ปะ
เลยบนคือทำเล็กล่างอ่ะที่การตามมา
ลึก
ไปไปพี่การถอดรองเท้าด้วย
กินลึกครับ
ใส่รองเท้าเหยียบหน้ารถอ่ะ
อุ้ยหลุดแล้ว
นี่เก็บเสียงเก็บเสียง
อือ
ใครใส่รองเท้าขึ้นหน้ารถนะ
ใช่พ่อขนาดไหม ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ขออยู่ให้กำลังใจอย่างเดียว
เอาอีกแล้ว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  เฮ้ย
ปวดแขนแล้ว
เดี๋ยว เออเนี่ย บอกบอกว่าปวดแขนแล้ววันนี้ ไม่อยากได้แล้วอ่ะ เอาไว้วันหลังบ้างนะวันนั้น
เดี๋ยวคนอื่นมาเอาหมด
เออ อยู่ช่วงปลามันกินครับตอนนี้ต้องเอา นี่ก็พาท่านผู้ชมมาชมตกปลากดครับได้เยอะเหมือนกันครับวันนี้ปลาเข้าพอดีครับสนุกสนานกันครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม ทางช่อง YouTube สนธยาพาเพลินและเพจสนธยาพาเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ